ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ วันนี้ก็มาดูกิจกรรมบ่อน้ำพุร้อนนะครับผมก็เข้ามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ เออเดี๋ยวอัปเดตก่อนอัปเดตอัปเดตอันดับของเราหน่อยนะครับ ตอนนี้อันดับของเราก็อยู่อันดับที่ห้าสิบห้านะครับ อีกไม่ไกลนะครับ top ห้าสิบ อีกไม่ไกลครับหนึ่งในห้าสิบนะครับ ไม่ไกลนะครับ ก็ขาดพลังอยู่อีกนิดนึงนะ ประมาณกี่แสนไม่กี่หมื่น ไม่ใช่กี่แสนกี่หมื่น อ่าถ้าเราจะขึ้น top สี่สิบต้องหนึ่งล้านเลยเหรอ ว้า ถ้าจะขึ้น top ห้าสิบต้อง ล้านหกนะครับอืม ล้านหกอะไรเอ๊ะล้านหกอะไรล่ะเก้าแสนหกเออ ล้านหกเฉยเลย ไปครับไปดูกิจกรรม บ่อน้ำพุร้อนของเราดีกว่านะครับผม ก็บ่อน้ำพุร้อนนะครับ มันจะมีทั้งหมดประมาณยี่สิบชั้นใช่ไหม มันจะมีทั้งหมดยี่สิบชั้นนะครับดูอันดับหน่อยแล้วกัน อันดับของเราโอ้โหเล่นอยู่ที่อันดับที่สองร้อยสิบสองนะครับข้ามเซิร์ฟนะครับ rank กิลนะครับอยู่อันดับที่แปดเฮ้ย เอาเรื่องเหนือเนี่ยกิลซากิริเรา แปดเลยนะ สี่หมื่นหกเอ้ยสี่หมื่นห้า เอ่อ กิลชานอตอยู่นี่ โอ้อันนี้น่าจะ พวกนี้น่าจะเซิร์ฟเก่าๆนะครับเซิร์ฟที่เก่ากว่าเราประมาณสิบเซิร์ฟได้ จะประมาณนั้นแหละ ผมผมขอแช่อยู่ตรงนี้แล้วกันนะผมจะขอขอจะไม่สุงสิงกับใครนะขอแช่อยู่ตรงนี้ก็พอนะ ไปดูอันดับของเราก่อนดีกว่าแบบโอ้แบบ ม่วนเลย ว่าเราเก็บแต้มไปเท่าไหร่แล้ว เราเก็บแต้มไปทั้งหมด สองพันสามร้อยสิบหก ก็น้อยมาก น้อยมากครับ แต่ข้ามเซิร์ฟพวกหมดกันจริงนะ กิจกรรมนี้น่าจะมีแค่ ยี่สิบชั้นเลยมั้งว่าขึ้นไปได้ที่ชั้นสิบแปดนะครับ แล้วมันรู้สึกว่ามันตันแล้วนะครับ ผมขึ้นไปที่ชั้นสิบแปดแล้วมันเลื่อนไปมันตันที่ยี่สิบนะครับผมตีคนอันดับที่คนที่อยู่ในชั้นสิบเก้า ยี่สิบไม่ไหว ผมก็เลยมาอยู่ข้างล่างดีกว่านะผมไม่มีพอปู่บอมนะครับผมสู้ใครไม่ไหวจริงๆครับ เนี่ยครับแล้วก็ศึกลองอะไรนะศึกประลองอะไรนะ ประชันขนมโอ้โหประชันประชันนม ไม่ใช่ไม่ใช่ประชันนมนะครับมือประชันขนมนะ ก็ใครจะเล่นตรงนี้ก็เล่นได้นะใครที่เน้นอันดับนะ ใครที่เน้นอันดับนะครับนี่มีให้ซื้อนะครับตรงนี้เลยลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซะด้วยนะครับซื้อได้ทั้งหมด สิบครั้งนะครับทั้งหมดห้าสิบใบเลยนะเยอะจัด สามสิบแบงค์ห้า สามสิบแบงค์สิบครั้งก็สามร้อยแบงค์นะครับ ใครอยากขึ้นอันดับไวๆนะนี่เลย ร้านค้าบ่อน้ำพุร้อนนะครับ ตรงนี้ก็มีของน้อยมากครับ เหมือนเหมือนมันกักกักครับทำเป็นกิจกรรมที่ทำให้เซิร์ฟล่มขนาดนั้นก็ของกักเกิน แล้วเป็นกิจกรรมที่เล่นยาก ยากมากๆเลยนะ โอ้โห สำหรับสายฟรีคือแบบ สายฟรีไม่มีสิทธิ์ แต่บางคนก็อาจขึ้นไปได้นะ สายฟรีไม่มีสิทธิ์อยู่แล้วครับ เพราะว่าสายฟรี ทั้งเวล ทั้งตัวละคร จะเอาอะไรไปสู้ครับ <laughs> เซิร์ฟใหม่ๆครับ คือแบบเซิร์ฟใหม่ๆแทบร้อง ยิ่งที่แบบเซิร์ฟหกศูนย์สามที่เปิดวันเนี้ย ไม่รู้ว่ากิจกรรมมันจะเข้าหรือเปล่านะ แล้วจะเอาอะไรไปสู้ ใช่ไหม ถ้ามันสู้คนในเซิร์ฟเดียว ก็พอไปพอไปได้ ที่มันสู้อะข้ามเซิร์ฟเลยนะครับ แล้วจะเอาที่ไหนที่แบบ ไปสู้เขาอะถ้าจะเปิดนะครับ เปิดเซิร์ฟเดียวพอ ถ้าเปิดเปิดเซิร์ฟหลายเซิร์ฟน่ะ อ่า มันแข่งขันกันเยอะ มันต้องเฝ้าเวลาเฝ้ากันเยอะ แล้วคนที่มาเฝ้าอ่ะ อาจจะแบบ หนึ่งพันคนบวกๆเลยนะ ที่มาดูอ่ะ เออ ที่มาเฝ้าแบบว่าเฝ้าว่าตัวเองแบบตกโดนตีตกหรือยัง อย่างงู้นอย่างนี้นะครับ แต่เรา เพราะว่าถ้าเขาโดนตีตกเราก็จะไม่ได้ของตามเวลาที่มันแช่อยู่นะ เราก็ต้องเฝ้าตลอดเวลา และตั้งแต่วันเมื่อวานนะครับ ที่กิจกรรมเข้ามาใหม่ครับ เซิร์ฟคือแบบเน่ามาก ก็ของมาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ อืม ก็แนะนำให้ซื้อหินพัฒนาฮีโร่นะครับ หินนี่เลยครับ ถ้าสำหรับเซิร์ฟเก่าๆก็ไม่ค่อยได้ทำตัวแล้วหรือเปล่าก็ไม่ต้องแลกก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะไปทำ part สิบสองตัวละคร เอส เอส อาร์ บวก ที่แบบจะ return อะไรอย่างนั้นอย่างนี้ครับ แบบเวลาเข้าตู้มาอะไรอย่างนี้ครับ ก็เก็บไว้ก่อนก็ได้ และอย่างที่สองครับ ที่ล็อกเนี่ยครับ ล็อกการ์ด buff นะครับ แนะนำซื้อเก็บไว้นะ ก็อ่าอันนี้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ ไม่แนะนำให้เก็บนะ ไม่ค่อยคุ้มนะสามหมื่นห้าพันแต้มเลยนะ คือแบบนานอ่ะกว่าจะเก็บได้นะครับ แต่อันเนี้ยมันจะในในอนาคตนะครับ ก็จะหาง่ายขึ้นนิดนึงนะ ถั่วดำถั่วดำก็ควรเก็บไว้นะครับ แต่ผมยังไม่ซื้อตอนนี้นะ ผมขอซื้อหินพัฒนาฮีโร่ก่อน ทำซื้อไม่ได้ผมซวยนะ เพราะผมจะทำพูริพรีซันเนอร์ เอส อาร์ บวกที่จะเข้าวเอที่จะเข้าไอ support มานะครับ ก็จะเป็นตัว เอส อาร์ บวกตัวแรกที่ผมจะได้ใช้หรือเปล่า บางทีผมก็จะเปลี่ยนใจไปทำเด็กน้อยนะครับ หินปลุกตื่นรูนก็ไม่ต้องเอาก็ได้นะครับ ไม่จะเป็นอะไรขนาดนั้นนะครับ อืม แล้วมาแบงค์นะครับ ดู ดูครับ นี่ สี่สิบแบงค์ได้ห้าพันอัน สายเติม ชิล เติมสิ เติมสิ กิจกรรมนี้ สายฟรีคือแบบ ไม่ ไม่นะ ร้อง แทบร้อง สายฟรี นะครับ กิจกรรม นี่ฮัตสึมากิ ยู อาร์ แล้วก็โซนิกนะ ใครที่อยากซื้อ อาวุธ ยู อาร์ โซนฮัตสึมากิที่แบบทำมานะครับ ที่แบบ มีให้ซื้อตอนสองสัปดาห์แรกที่เปิดเซิร์ฟนะ ที่คนเปิดเติมหนักๆนะฮะ แล้วเขาก็มีคนคนหนึ่งที่เขาจัดไปแล้วในเซิร์ฟผม บอกนะ ก็คือคุณดิกอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์เราเขาจัดเป็นฮัตสึมากิ ยู อาร์ นะ อืม แต่เขานั้นจัดอาวุธอะไรครับ เอาตรงนี้แลกได้ ห้าสิบครั้ง ยี่สิบแบงค์ อะไรเนี่ย โอ้โห หนึ่งพันเลยนะ หนึ่งพันแบงค์ ซื้อเหมาหมด หนึ่งพันแบงค์ ซื้อได้ด้วย นี่ก็หัวม่วงครับ แนะนำให้ซื้อนะ ถ้าใครเป็นใครใครมีแบงค์เหลือนะ แนะนำให้ซื้อได้ครับ ตัวม่วง คุ้ม ลดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เออ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ การ์ดบัฟนี่ก็ไม่ควรซื้อ <laughs> ผมว่ามีคนซื้อไปแล้ว หนึ่งในนั้นคือคุณบิ๊ก แต่สำหรับสายเติมมันซื้อได้นะครับ แต่สายฟรีมันมีมันซื้อได้ไง สายฟรีมันเป็นแบงค์ เออ อันนี้ก็ อ๋อ ได้ที่ละประมาณนี้นะ ของประมาณนี้ ก็ไม่ แนะนำให้ซื้อนะ ในอนาคตก็ จะมีไอ้ที่มันประมาณ สามร้อย หรือ ห้าร้อย หรือ สี่ร้อย นะ มันจะมาเข้ามานะให้ซื้อนะ มีสองตัวอย่างมันจะได้ปีละวันหนึ่งวันละวันละหนึ่งใบหนึ่งใบหนึ่งใบ แนะนำให้ซื้อตรงนั้นดีกว่าครับ เก็บเพชรเก็บเงินไว้ซื้อตรงนั้นดีกว่าครับผม อันนี้มันไม่ได้หาวนะ มันได้แค่ครั้งเดียวนั่นแหละ มันได้แค่ครั้งเดียว ก็เก็บไว้ก่อนนะ กดรูนะครับ กดวันตอนที่เวลไปเจ็ดสิบ ตอนนี้ผมเวลหกสิบหกแล้วผมจะกดตอนไหนแล้วลูกพี่ ดูเขาสิ คนอื่นเขาไปเจ็ดสิบ หกสิบแปด เอ้ย หกสิบเก้า หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า อันนี้ไอดีโดนแฮ็ก ไอ้เจ้า ไอ้คนที่แฮ็กไปไม่เล่นเลยนะ เออ หกสิบ คนนี้ ห้าสิบเก้า ไม่เล่นนะครับ คนนี้ไม่ได้เล่นแล้ว คุณลุงนะ คุณลุงเจ็ดสิบ อื้อหือ คือแบบเวลเถื่อนกันจริงครับ ผมเป็นเหมือนจะเป็นคนเดียวหรือเปล่าที่แบบเวลหกสิบหกนะ เดี๋ยววิดพื้นอีกแล้วครับ เพราะกิจกรรมนี้กิจกรรมเดียวบ่อน้ำพุร้อน มันเคยล่มไปแล้วรอบหนึ่งจะเอามาอีกทำไมนะ เจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดเจ็ดห้ามีหกสิบห้าพระเจ้าเจ้าเซเอ๊ะ พระเจ้าเต่าเชนะ อ่าเต่าเชพลังเราพลังเขาไปหนึ่งล้าน หนึ่งล้านหนึ่งแสนแล้วนะ ตัวละครมีปู่บอมมาอยากได้อยากได้ปู่บอมมา เออ เขาปู่บอมมา ผมเกลือผมได้ผมสุ่มปู่บอมแต่ผมได้ วัคซีนแมน ผมเศร้าอ่ะผมสุ่มเลทปู่บอมแต่ได้วัคซีนแมน อ่าที่ผมไม่ทันส่วนหนึ่งก็คือ เจ้าของเก่าเขาไม่สุ่มแล้วมั้ง แต่เขาเขาน่าจะไปซื้อตั๋วดำนะ แต่ตั๋วดำที่เขาซื้อไปอ่ะ เขาดัน เขาดันเอาไปสุ่ม อันนี้ผมซื้อมาเองใหม่นะผมซื้อใหม่มาเองนะ เขาเอาไปสุ่มหมดเลย ดูนี่หลักฐานนะครับนี่ หินหินพัฒนาฮีโร่ ยู อาร์ นี่นี่ครับหลักฐาน แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ายังไม่พอนะนี่ครับคิง คิงสิบเอ็ดชิ้น นี่นะครับหลักฐานผม ว่าเขาเอาไปสุ่มจริงๆนะ ผมนี่ท้อแทนเลยครับ ใครสั่งใครสอนให้ไปสุ่ม เขาคิดอาจจะแบบคิดว่าอนาคตแบบจะเอาคิงไปเล่นอย่างนี้ครับแล้วอยากได้ลูกแก้วเก็บไว้ แบบอนาคตก็ว่าจะจัด พาร์ทสองสักตัวหนึ่งแล้วเอาหินพัฒนามาใส่ให้คิงอย่างนี้เหรอแต่ทำไมผมไม่เห็นตัวละครคิงเนี่ย เขาน่าจะสุ่มไปถึงห้าสิบใบหรือเปล่า ว่าเออลืมไปนะครับเพราะซื้อใหม่ๆตอนซื้อตั๋วดำมันซื้อได้สามสิบหก นั่นแหละครับเขาได้สุ่มไปสามสิบใบเดี๋ยวเขาได้หิน พัฒนาฮีโร่มาแล้ว ตอนแฟต เอ็น อาร์ บวกเอ้ยแฟต ยู อาร์ บวกมาขอให้แบบดวงดีๆนะขอให้แบบหินออกก่อนร้อยสามสิบร้อยยี่สิบใบนะประมาณนั้นนะ แบบเบิ่มเบิ่ม ตอนนี้ผมกำลังพัฒนาโซนิกไปอยู่นะครับ ก็ขาดอีกนิดนึงคืนนี้น่าจะได้อยู่นะครับได้ น่าจะทำโซนิกขึ้นมากรอบทองได้ตัวนึง ครับ ส่งล้านกันประมาณหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดคนแล้วนะครับ นี่กำลังจะตามมานะคนนี้ แปดคนนะเก้าคนได้มั้ง กำลังจะตามมานะคนนี้ บิ๊กวีสาม วงยูสเนม อันนี้ถ้าใครไม่รู้จักนะครับ นี่คืออดีตตัวบั๊กเซิร์ฟเวอร์ห้าร้อยห้าสิบห้านะครับขายดีให้คุณเอิร์ธไปนะ นี่คือ จานอตของเรานั่นเองนะ อันนี้คือไนท์คุงและคุณคุณนนท์นะ ไนท์คุง มีช่อง YouTube นะครับ น่าจะดังกว่าผมเยอะเลย อืม วันนี้ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนด้วยนะครับผม บ๊ายบายจ้า ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะ มีคลิปเซิร์ฟเวอร์หกร้อยสามนะครับ อย่าลืมไปดูนะครับ ยังไม่ได้ลงนะ ยังไม่ได้เล่นเลย